ชาดก500ชาติ ผลชาดก ชาดกว่าด้วยความสามารถในการดูผลไม้ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ในสมัยพุทธกาลนั้น ชนชาวอารยันได้ปกแผ่ความไพศาลแห่งอำนาจไปกว่าครึ่งชมพูทวีป มีโกศลรัฐเป็นมหาอาณาจักร และสาวัตถีเป็นนครหลวง สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับเจริญพระธรรมเทศนาชาดกเกือบ500พระชาติ ณ เมืองนี้ นอกฤดูพรรษาหนึ่ง ก่อนที่เหล่าภิกษุสงฆ์จะออกจาริกไปเผยแผ่พระพุทธธรรมตามนิคมแว่นแคว้นต่างๆ ชาวพระนครก็มักกราบอาราธนาพระพุทธองค์เสด็จรับภัตตาหารที่บ้านเรือนตนอยู่มิได้ขาด ครั้งหนึ่งทรงรับนิมนต์คหบดีเจ้าของสวนผลไม้ จึงเสด็จนำหมู่ภิกษุสงฆ์ไปตามการอาราธนานั้น ชาวสวนผลไม้จัดพระพุทธอาสนะให้พระพุทธองค์ประทับภายในเคหสถานของตน พร้อมกับพระเถระผู้ใหญ่ กราบอาราธนาพระสมณโคดม และพระเถระผู้มีอายุเข้าในเรือนให้ข้าพเจ้าได้ถวายภัตตาหารอันประณีตบนพุทธอาสน์และอาสนะสงฆ์เถิด ส่วนภิกษุที่ตามเสด็จมานั้นข้าพเจ้า ขออาราธนาท่านตามคนสวนของข้าไปอีกด้านหนึ่งของบ้านเถิด เจริญพร นิมนต์ทางนี้ขอรับพระคุณเจ้า กระผมได้จัดเตรียมอาสนะและภัตตาหารเอาไว้สำหรับพระคุณเจ้าแล้ว สวนของท่านนี่ช่างร่มรื่นดีแท้ ขอรับพระคุณเจ้า ที่นั้นเป็นสวนผลไม้อันร่มรื่น และเสนาะโสตด้วยเสียงนกน้อยขับขานเชิญสำราญใจอยู่ทั่วบริเวณ อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าที่อาสนะอันเรียงรายอยู่ในสวนผลไม้เพื่อรับภัตตาหารแต่บัดนี้เถิด ครั้งนั้นภิกษุจากพระเชตวันมหาวิหารได้รับความสะดวกมิบกพร่องสิ่งใด ทั้งอาหารคาวหวาน น้ำมันหอม และผลไม้เลิศรส ซึ่งดูจะเลิศกว่าสวนผลไม้ใดๆที่ได้ลิ้มลองมา จึงอดไม่ได้ที่จะถามความเป็นมาของผลไม้เหล่านั้นกับหนุ่มคนสวน โยม ผลไม้เหล่านี้โยมนำมาจากที่ใดกันเล่า ใครเป็นผู้ดูแลหรือ นั่นสิโยม ปกติธรรมดาในจำนวนผลไม้ต้องมีรสฝาดบ้าง ขมบ้าง เปรี้ยวบ้าง แต่ผลไม้เหล่านี้กลับมีรสหวานฉ่ำทั้งสิ้น กราบเรียนพระคุณเจ้า ทั้งหมดนี้ก็ได้คนดูแลสวนผู้นี้ คอยดูแลเอาใจใส่มิได้ขาดขอรับ โยมมีเคล็ดลับอะไรในการดูแลสวนผลไม้เหล่านี้เป็นพิเศษหรือ ถึงได้ออกมาหวานฉ่ำเช่นนี้ทุกผล กราบเรียนพระคุณเจ้า กระผมมิได้มีเคล็ดลับอันใด มีแต่ความรู้เรื่องผลไม้ที่ตกทอดมาเท่านั้น หากพระคุณเจ้าสนใจ กระผมจักพาพระคุณเจ้าเดินชมสวนผลไม้ หลังจากพระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเหล่านี้เสร็จแล้ว ก็ดีเหมือนกัน อาตมาก็อยากจะเปิดหูเปิดตาเรื่องผลไม้บ้าง ความสามารถเป็นเลิศในการดูผลไม้นานาพันธุ์ ไม่ว่าจะติดปลายกิ่ง อยู่บนลำต้นสูงลิ่ว หรืออยู่ในร่มใบบัง หากสายตายังมองเห็น ก็จะบอกอายุสีกลิ่น และวิธีบริโภคได้ทุกอย่าง เป็นที่เจริญปัญญาแก่ภิกษุทั้งหลายเป็นอย่างมาก โอ้โห ผลไม้เต็มไปหมดเลย ช่างออกผลอุดมสมบูรณ์ดีเหลือเกิน อือหือ ไม่น่าเชื่อเลย นั่นน่ะสิ โยมช่างเก่งสมดังคำที่ท่านคหบดีกล่าวไว้จริงๆ น่าทึ่งมาก เจริญปัญญาแก่พวกอาตมาโดยแท้ หามิได้ขอรับพระคุณเจ้า กระผมก็แค่คนสวนธรรมดา หาได้เก่งกาจอะไรหรอกขอรับ โยมนี่ช่างถ่อมตนจริงๆเลยนะ ภิกษุบางกลุ่มอัศจรรย์ในคนดูแลสวน จึงเรียนรู้วิชาพิเศษนี้อย่างเพลิดเพลิน โดยมิได้เก็บผลไม้กลับไปเป็นของขบฉันแต่อย่างใด กลับเป็นสุขในกุศลเจตนาที่ได้ชมความอุดมสมบูรณ์ของสวนผลไม้ อย่างอิ่มเอิบใจ จนได้เวลาพระพุทธองค์เสด็จกลับพระอาราม วันนี้ต้องขอบใจท่านมากนะ ที่ช่วยให้พวกอาตมาได้เจริญปัญญาอย่างมากจริงๆ มิเป็นไรมิได้ขอรับพระคุณเจ้า เป็นเรื่องที่ข้าพเจ้าควรกระทำอยู่แล้ว กระทั่งเมื่อเหล่าภิกษุตามเสด็จกลับพระเชตวัน ก็ยังมีบางรูปสนทนากันในเรื่องความเก่งเป็นพิเศษของคนสวน โยมหนุ่มคนสวนผู้นั้นช่างเก่งจริงๆเลยนะท่าน ดูแลสวนไม้ได้อย่างดีเยี่ยม แต่ละผลก็ดูสวยงามเลิศรสจริงๆ ใช่โยมหนุ่มคนนั้นเนี่ยช่างเชี่ยวชาญเรื่องผลหมากรากไม้ซะเหลือเกิน ไม่เช่นนั้นคงไม่ปลูกผลไม้ได้เลิศรสขนาดนี้ ใช่ใช่ใช่ ข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนพวกท่าน ความเชี่ยวชาญในเรื่องการดูแลสวนผลไม้ของคนสวนหนุ่มเป็นที่ชื่นชมของเหล่าภิกษุที่ได้ตามเสด็จพระพุทธองค์ไปในครั้งนั้น จนนำกลับมาสาธยายเล่าขาน พร้อมทั้งสรรเสริญแก่เหล่าภิกษุรูปอื่นๆ ที่ไม่ได้ตามเสด็จกันอย่างทั่วหน้า นี่ท่านวันนี้ที่ข้าได้ติดตามพระพุทธองค์ไปฉันภัตตาหารที่บ้านของคหบดีนั้น ผลไม้ลูกสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย แถมรสชาติก็หอมหวานจริงๆ ไม่เคยพบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย จริงหรือท่าน นี่ถ้าท่านได้เห็นกับตานะ รับรองว่าท่านต้องชอบแน่ๆเลย อะไรจะขนาดนั้น ท่านพูดเกินไปหรือเปล่านี่ ก็แค่สวนผลไม้ธรรมดา มีมากมายตั้งหลายสวน มันก็เหมือนๆกันทั้งนั้น แต่สวนนี้ไม่เหมือนกับที่สวนอื่นๆเลยนะท่าน เพราะมีคนสวนหนุ่มที่มีภูมิความรู้เชี่ยวชาญเรื่องผลไม้เป็นอย่างดี ไม่ว่าผลไม้ลูกไหนจะอยู่ที่ปลายกิ่ง หรือสูงริบลิ่ว หรือว่าอยู่ในร่มไม้ใบบัง หากสายตาเขามองเห็นแล้วล่ะก็ เขาจะบอกได้ในทันทีเลยว่าผลไม้นั้นอายุเท่าไหร่ รสหวานเป็นอย่างไร สีข้างในนั้นจะเป็นเช่นไร แล้วก็เหมาะแก่การบริโภคแล้วหรือไม่ โอ้โห ช่างน่าอัศจรรย์โดยแท้ มีคนมีภูมิความรู้เชี่ยวชาญเรื่องผลไม้ขนาดนี้เชียวหรือท่าน เรื่องเล่าดังนี้ เมื่อสมเด็จพระพุทธองค์ทรงสดับก็มีพระกรุณาธิคุณให้ภิกษุทั้งหลายตระหนักถึงการใช้ความรู้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ทรงระลึกพระชาติครั้งเก่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในอดีตก็มีผู้รู้เรื่องผลไม้และนำชีวิตคนจำนวนมากรอดตายมาแล้ว แล้วพระองค์ก็ทรงตรัส ผลชาดกด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณขึ้นดังนี้ ในกาลก่อน ซึ่งมีนายกองหนุ่มซึ่งคุมคน500กองเกวียน จากนครพาราณสีบรรทุกสินค้าไปยังต่างถิ่น การจัดขบวนดูรัดกุมเข้มแข็ง ยิ่งใกล้ป่าชายแดนก็ยิ่งดูระมัดระวังตัวมากขึ้น หยุดก่อนทุกคน เรียกพวกเรามาประชุมให้หมดก่อนที่เราจะผ่านป่านี้กันไปเถอะ เหตุที่ข้าต้องให้กองเกวียนหยุดแล้วเรียกทุกคนมาประชุมกันทั้งหมดเนี่ย ก็เพราะว่าป่าเขียวขจีที่กำลังจะผ่านเข้าไปข้างหน้านั้น เป็นป่าแห่งพิษ บางชนิดมีพิษที่ใบ บางชนิดมีพิษที่ยางในกิ่งก้าน หลายต้นมีพิษที่ดอก แม้นเด็ดดมเข้าไปอาจหน้ามืดตามัวถึงกับบอดได้ ข้าอยากให้พวกเราทุกคนระวังตัวกันเป็นพิเศษ อย่าแตะต้องผลไม้หรือว่าพืชใดๆในป่า ให้กินแต่อาหารเสบียงที่เราขนมาเท่านั้น หากใครมีข้อสงสัยให้มาถามข้าได้ เมื่อประชุมเสร็จต่างก็พากันกลับไปประจำยังเกวียนแล้วปฏิบัติหน้าที่ของตน นายท่านเขาสั่งอะไรไว้อย่าลืมเสียละไอ้หนุ่ม แหมข้าไม่ได้ตะกะหรอกนะ เห็นแบบเนี้ยข้าก็กลัวตายนะ ยิ่งนายสั่งกำชับแบบนี้ด้วย อย่าห่วงเลยน่า กองเกวียนหลายขบวนเคยผ่านเข้ามา แต่น้อยรายจะผ่านพ้นประตูป่าออกไปยังเมืองใหญ่ได้ เพราะมักเก็บกินผลไม้พิษที่จะผลิตผลมากมายออกยั่วยวนอยู่ตลอดทาง แต่กองเกวียนผู้มีนายกองหนุ่มผู้เฉลียวฉลาดเป็นหัวหน้าขบวนนี้ก็สามารถฝ่าดงพิษมาได้โดยสวัสดิภาพ เพราะเขาผู้นี้ปฏิบัติตามคำสอนอันตกทอดมาของตระกูลอย่างเคร่งครัด และอบรมบริวารให้รักษาวินัยอยู่เสมอนั่นเอง อันนิสัยปัญญาชนนั้นแม้นผ่านอุปสรรคมาได้ก็ย่อมระมัดระวังอยู่เช่นเดิม เอ ข้างหน้ามีดงมะม่วงน่าแปลกจริง หยุดกองเกวียนก่อนดีกว่า พวกเราหยุดขบวนก่อน เมื่อนายกองลงจากหลังม้าแล้วจึงพูดกับมันว่า เจ้าม้าเอ๋ย เจ้าเองก็อย่าเผลอใจเห็นแก่ความอยากล่ะ จะตายไม่รู้ตัวนะ เมื่อขบวนหยุดนายกองก็เรียกทุกคนมาประชุมกันเหมือนทุกครั้งที่มีเหตุการณ์ปกติ เราผ่านดงพิษใหญ่มาอย่างปลอดภัยถึงบัดนี้ แม้นเห็นป่ามะม่วงดกดื่นล้วนเต่งตึงน่ากินก็อย่าวางใจ เพราะบริเวณนี้ใกล้หมู่บ้านมาก แล้วต้นมะม่วงก็ไม่สูงนัก แต่กลับไม่มีชาวบ้านผู้ใดหรือใครมาเก็บผลไม้ไปกิน ปล่อยไว้จนดกดื่นแบบนี้ น่าสงสัย ถึงมันจะมีผิวเกลี้ยงเกลาเต่งตึงใกล้สุกน่ากินสักเพียงไรก็ตาม หากไม่จำเป็นอย่าเข้าใกล้มะม่วงทุกต้น แล้วอย่านำผลมันมากินอย่างเด็ดขาด เอาน่า พวกข้าก็แค่พูดไปเท่านั้นแหละ ไม่ได้คิดจะเด็ดมากินจริงๆซะหน่อย แต่ข้าก็ว่าไม่น่าจะมีพิษในมะม่วงอีกหรอก ก็พวกเราผ่านดงไม้มีพิษกันมาแล้วนี่นา คำสั่งของนายคือคำขาดนะเว้ย อย่าได้คิดแตะเชียว แต่คนหมู่มากย่อมมีความแตกต่างกันเป็นธรรมดา สบโอกาสข้าละ ขอสักผลแล้วกัน อดใจไม่ไหวแล้วโว้ย เดินทางมาไกลหิวจะตายอยู่แล้ว เฮ้ย อย่าเชียวนะ เห็นผิวมันสวยๆเนียนๆอย่างเนี้ย อาจตายได้นะไอ้หนุ่ม แหม อย่าอิจฉาข้าหน่อยเลยน่า ขอร้อง เต่งๆตึงๆแบบเนี้ยรสชาติหอมหวานมันอร่อย ไม่เชื่อเดี๋ยวข้าจะกินให้ดู ทันทีที่นายตะกละกลืนมะม่วงลงคอ ความหวานมันที่กลางลิ้นก็กลายเป็นกรดพิษทะลวงลงช่องท้อง ถึงกับร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวดทรมาน ล้มลงชักดิ้นชักงออย่างน่าตกใจ โอ้ ตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ย ใครก็ได้รีบไปเอายาล้างพิษจากนายกองมาเร็ว แต่เดชะบุญ โชคยังเข้าข้างที่นายกองเกวียนเอายาล้างพิษมากรอกปากนายตะกละได้ทันเวลา นั่นไงล่ะ ข้าเตือนเอ็งแล้วก็ไม่เชื่อ ถ้านายกองมาไม่ทันละก็ เอ็งได้ไปหายมบาลแน่ๆเลย เตือนแล้วก็ไม่ฟัง เห็นโทษของการไม่ยับยั้งชั่งใจหรือยัง จำไว้เถอะว่า ไม่มีสิ่งสวยงามใดไร้พิษเจือปนอยู่ ต่อไปจงอย่าได้ประมาทอีก ข้าเข้าใจแล้วท่านนายกอง ต่อไปนี้ข้าจะไม่ขัดคำสั่งนายกองอีกแล้ว ชาวขบวนเกวียนตกใจกับมะม่วงพิษไม่ทันหาย หน่วยคุ้มครองก็แจ้งข่าวใหม่ให้ตื่นเต้นกันอีก ท่านนายกอง ท่านนายกอง พวกเราจับชาวบ้านได้สองคน เป็นพวกฉกชิงทรัพย์ที่ทำอยู่เป็นนิจเลยล่ะ ในดงมะม่วงมีพิษแห่งนี้นี่แหละ จะให้ข้าจัดการกับพวกชาวบ้านเยี่ยงไรดีท่านนายกอง เมื่อนายกองเห็นชาวบ้านทั้งสองก็ต้องแปลกใจ เพราะชาวบ้านทั้งสองนั้นแต่งกายเกินฐานะโจรฉกทรัพย์ทั่วไป จึงคาดคั้นเอาความจริง จนโจรทั้งสองยอมรับสารภาพ พวกเราเอามะม่วงพิษนี้มาขยายพันธุ์ไว้เองล่ะ ใครผ่านมาถึงฤดูของมันก็มักจะเก็บกิน แล้วก็มักจะไม่มีคนรอด พวกเราไม่ได้ฆ่า มันก็ตายทุกรายแล้ว ใช่ ไม่มีใครทนต่อรูปรสกลิ่นสีได้เลยสักราย พวกเราแค่มาเฝ้าดูจนทุกคนตายสนิทเท่านั้น พวกเราก็แค่ดูทุกคนตายอย่างช้าๆ แล้วก็ค่อยชวนกันมาเก็บทรัพย์กลับไปที่หมู่บ้านของเราก็แค่นั้นเอง แต่พวกเราไม่ได้เอาไปเปล่าๆนะท่าน พวกเราก็มีตอบแทนด้วยการฝังศพในดงมะม่วงให้นะ ใจบุญนะเนี่ย หมู่บ้านของเราก็อาศัยทรัพย์ที่หาได้แบบนี้สุขสบายกันมากมานานแล้ว แล้วก็ไม่เคยมีใครรอด เพิ่งจะรอดก็ครั้งนี้นี่แหละ ว่าแต่ท่านเถอะ รู้ได้ยังไงว่ามะม่วงนี้มีพิษกินไม่ได้ เพราะว่าแถวนี้ใกล้หมู่บ้าน แล้วยังต้นมะม่วงนี้ก็สูง ก็ไม่ได้สูงอะไร แล้วยังมีลูกดก โดยที่พวกท่านไม่ได้เก็บเลย แสดงว่าต้องมีพิษแน่ๆ จบการบอกเล่านายกองเกวียนก็ยกธรรมะข้อเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นมาอธิบาย อีกทั้งให้ปวารณารับศีลของคฤหัสถ์ไปปฏิบัติแลกกับอิสรภาพ หากเราไร้ศีลสัตย์เช่นเจ้า ป่านนี้ก็คงต้องตายด้วยดาบไปแล้ว ฉะนั้นพวกเจ้าจงปฏิบัติรักษาศีลให้จงดี พวกเราสำนึกผิดแล้ว ต่อไปพวกเราจะไม่ทำเช่นนี้อีก ขอท่านจงวางใจ สติปัญญาและประสบการณ์อันดีของผู้นำนั้น เมื่อได้รวมกันเข้ากับน้ำใจอันกว้างขวางแล้ว ย่อมสร้างกุศลกรรมไว้ได้กับแผ่นดินทุกขณะ ดังเช่นเหตุการณ์นี้ ต่อแต่นั้นมาชายแดนพาราณสีก็ไม่มีผลไม้พิษฆ่าชีวิตชาวขบวนเกวียนใดๆอีกเลย พวกมันถูกโค่นทำลายหมดสิ้น ชาวบ้านใจบาปล้วนหันมาประกอบสัมมาอาชีพกันถ้วนหน้า บางทีกองเกวียนสินค้าบางขบวนก็อาจเป็นพวกเขาบ้างก็เป็นได้ เมื่อพระพุทธองค์ทรงตรัสผลชาดกเสร็จ ก็ให้พระคาถาประจำชาดกว่า บริวารในกองเกวียนได้กำเนิดเป็นพุทธบริษัท ส่วนหนุ่มนายกองเกวียน เสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก500ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ